บนเม็ดกำยานนี้มีกลิ่นอายเขามังกรของข้า
ลองเดาดูสิว่านี่คืออะไร
คนที่มาบีบสิวคราวก่อนเข้ามาได้ยังไง
เขาเข้ามาตอนไหนเหตุใดข้าไม่รู้สึกตัวเลย เจ้าเป็นใคร ได้ของสิ่งนี้มาจากที่ใด
นี่คืออะไรน่ะ
<laughs> อยากรู้งั้นเหรอ ได้สิ แต่เจ้าต้องยอมรับเงื่อนไขข้าหนึ่งอย่าง
เงื่อนไขอะไร
ข้าต้องการ นาง
ไม่มีทาง
ต้องการข้าทำไม
ข้าต้องการให้เจ้าไปจากเขา
แม้ข้าจะไม่รู้ว่าพวกเจ้าคุยอะไรกันแต่ข้าไปจากเขาไม่ได้ข้าลองแล้วข้าทำไม่ได้
แค่มังกรพิการเจ้าก็รักจนหัวปักหัวปั๊มเลยเหรอ
เขารู้ตัวตนของเจ้า มีดข้าล่ะ ปล่อยเข้าไปไม่ได้
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะ พวกเจ้าวางใจได้ ข้าไม่มีทางบอกใครเด็ดขาดเรื่องตัวตนของเจ้านะ ที่จริงข้ามาช่วยพวกเจ้า ขอเพียงนางยินดีไปกับข้า ข้าจะบอกตำแหน่งเขามังกรกับเจ้าทันที
เจ้าต้องการ อะไรกันแน่
สตรีนางหนึ่งแลกกับความลับจะแลกหรือไม่
ไม่แลก
ทาสปีศาจตอนนี้ทนบททดสอบได้ดีทีเดียว
คุยให้มากความทำไมห้ามปล่อยเขาไปจากที่นี่
<gasps> บังเอิญจัง ข้าไม่ไปหรอก มัดได้มืออาชีพมาก
บอกมาเจ้าชื่ออะไร
<laughs> ข้าชื่อไปเสี่ยวเซิง หลังจากแยกกับแม่นางคราวก่อนก็ยากที่จะลืมเลือนใบหน้าของแม่นาง ข้าตกหลุมรักแม่นางตั้งแต่แรกพบ
เพอเจอร์สายตาของคนมีความรัก ต้องเป็นแบบที่ข้ามองเขา
อาการกำเริบอีกแล้ว
Max ความบันเทิงที่ใช่ เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง